สวัสดีครับคุณนเรศครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ ก่อนอื่นอยากก็คือต้องต้องออกตัวก่อนว่าทันหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่นักลงทุนจะเป็นผู้ลงทุนผู้โดยโดยโดยหลัก เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็แล้วก็
ครับ
tokenize เพราะฉะนั้นอยากให้ลองอธิบายคร่าวๆก่อนว่าตัว tokenize Carbon Credit ตัวนี้ครับมันลักษณะมันอะไรยังไงบ้างครับ
ครับอ่าก่อนอื่นเลยเนี่ยขออธิบายตัว Carbon Credit ก่อนละกัน
ครับ
นะครับก็อาจจะเคยได้ยินกันมาหลายปีแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับอ่าถ้าเกิดว่าบริษัทหรือว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยครับคือสามารถที่จะลดการเกิดคาร์บอนได้ตามเกินเกินทำได้ตามเกินกว่าเป้าที่กำหนดไว้คำว่าลดคาร์บอนคือพูดง่ายๆว่าเหมือนลดการใช้พลังงานส่วนเกินอะไรพวกเนี้ยครับไม่ไม่ว่าจะเป็นลดการใช้กระดาษลดการใช้น้ำมันอะไรพวกเนี้ยครับคือจะมีบริษัทที่มาประเมินการใช้งานเครดิตขององค์กรนั้นๆนะครับคราวนี้ก็จะมีการคุยกันก็จะมาก็จะมาตรวจสอบครับว่าองค์กรนั้นเนี่ยจะต้อง
อืม ครับ
ลดคาร์บอนให้ได้ x x จุดอะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดบริษัทไหนเนี่ยที่สามารถลดการเกิดคาร์บอนได้เกินกว่าเป้านะครับสามารถที่จะเอาตัวคาร์บอนเครดิตส่วนเกินนั้นนะครับเอาไปขายได้
อืม อืม
ทีนี้ขายให้ใครนะครับไปขายให้กับองค์กรอื่นครับที่เขาทำไม่ได้ตามเป้า
อืม
อ่านะครับก็ตรงนี้เนี่ยการการที่มีการซื้อขายตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยครับมันเหมือนว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจครับว่าให้พวกบริษัทกิจการต่างๆเนี่ยหันมามุ่งเน้นนะฮะในการที่จะลดการเกิดคาร์บอนมากยิ่งขึ้นก็เป็นตามหลักการของ อี เอส จี นะตอนนี้ก็ก็เป็นก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่บริษัทจดทะเบียนในไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยก็ต้องมีการปฏิบัติตามนะคราวนี้ต้องต้องยอมรับว่าตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยครับมันเป็นสิ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอยู่ในวงจำกัดแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยครับ ตัวแพลตฟอร์มในการซื้อขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยยังไม่ได้แพร่หลายมากนักนะก็ยังมีอยู่แค่ไม่กี่เจ้าแล้วก็การใช้งานเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะครับคราวนี้ด้วยด้วยแนวคิดของทางกอลอตครับก็อยากจะส่งเสริมให้บริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยพยายามที่จะมาลดในส่วนของคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็เลยก็เลยมีการยกเว้นกฎที่ดังกล่าวนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยจะสามารถนำมา tokenize ก็คือแปลงให้มันอยู่ในบนบล็อกเชนนะครับเป็น
อืม
utility token รูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปซื้อขายใน exchange หรือว่า broker dealer นะครับก็อันนี้เราจะอาจจะพอคุ้นเคยอยู่แล้วนะก็จะมี
ครับ
หลายๆแบรนด์นะที่เราซื้อขาย Bitcoin คริปโตกันเนี่ยตอนนี้ครับก็คือ สามารถสามารถที่จะซื้อขายตัวคาร์บอนเครดิตได้ด้วยจุดประสงค์นะคือให้มันมีความเป็น mass มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ทีนี้มีคำแล้วทีนี้แล้วทำแล้วทำไมถึงมีคำว่ายกเว้นนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ครับก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยอะไรก็ตามแต่นะครับที่อยู่บนโทเค็นดิจิตอลหรือบนบล็อกเชนเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัล
อืม ครับ
นะพออยู่ภายใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยจะมีกระบวนการในการ tokenize asset นะหรือว่าเราเรียกว่า ไอ ซี โอ อะครับ
ครับ
ผ่านผู้ประกอบธุรกิจที่เรียกว่า ไอ ซี โอ Portal นะเพราะฉะนั้นมันจะมีขั้นตอนทางกฎหมายมีค่าใช้จ่ายอะไร มากมายเกิดขึ้นนะมันทำให้ มันทำให้การเร่งการซื้อขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยครับมันไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้คราวนี้พอยกเว้นว่าคนที่ทำคาร์บอนเครดิตเนี่ยครับที่จะซื้อขายตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยไม่ต้องเข้าอยู่ในพรกเนี่ยนั่นแปลว่าไม่ไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายครับก็คือสามารถทำได้เลยตรงนี้มันจะเพิ่มความคล่องตัวให้กับผู้ประกอบธุรกิจได้มากแล้วก็มันจะเป็นการเร่งนะทำให้เกิดการซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะครับที่มันจะขยายไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้มันเกิดขึ้นได้ง่าย แล้วก็เร่งให้เกิดการใช้ตรงนี้ในวงกว้างนะครับ
ใช่
ทีนี้ถามต่อเลยครับ การปรับปรุงการซื้อขายเนี่ยถามในเชิงละเอียดนะครับ น่าจะส่งผลบวกเชิงบวกต่อใครบ้างครับ
แน่นอนครับว่าบริบริษัทห้างร้านกิจการต่างๆนะครับที่เขาต้องการจะซื้อขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยเขาจะมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะจะมีจะมีแพลตฟอร์มในการซื้อขายแล้วเพราะจากจากตอนนี้ผมเข้าไปดูเนี่ยน่าจะมีเพียงแค่ไม่กี่แพลตฟอร์มน่าจะมีแค่สองแพลตฟอร์มครับที่เปิดให้บริการตรงนี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้ทาง ผู้ให้บริการที่เป็น Exchange นะครับแล้วก็ Broker Dealer เนี่ย ถ้าที่อยู่ภายใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลของกลตในตอนนี้มีอยู่ประมาณสิบห้ารายโดยประมาณ
ครับ
นะผมว่าตรงตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ ผู้ที่ต้องการซื้อขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็เรียกว่ามีช่องทางที่สะดวกขึ้นนะครับบวกกับว่าผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลเองเนี่ยน่าจะมีรายได้ทางอื่นที่มากกว่าการซื้อขายพวกคริปโตเคอเรนซีวันนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นสองกลุ่มนี้ครับที่น่าจะได้ประโยชน์จากกฎหมายใหม่เนี่ยครับ
แล้วทีนี้ถ้ามองในภาพกลับกัน มีโอกาสที่จะมีผลกระทบเชิงลบต่อใครบ้างไหมครับ
ถ้าถ้าลบตอนนี้ยังไม่เห็นมีนะครับต้องต้องบอกว่าต้องบอกว่าตอนนี้ในส่วนของคาร์บอนเครดิตเนี่ยทางรัฐบาลนะก็ต้องการจะผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับของการซื้อขายตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะครับก็เพราะฉะนั้นในตอนนี้ผมคิดว่าอุตสาหกรรมนี้น่าจะเติบโตได้อีกค่อนข้างมากนะครับยังไม่น่าจะมีใครที่ได้ได้
ครับ
ได้มีการเสียประโยชน์ตรงนี้นะเพราะว่าผู้ปัจจุบันแพลตฟอร์มที่ให้บริการก็มีน้อยอยู่แล้วนะผมว่ามันมันน่าจะเพิ่ม
อ่าครับ
player เข้ามาแล้วก็ตลาดเนี่ยมันจะขยายมากยิ่งขึ้นนะครับ
แน่นอนตอนนี้ขั้นตอนอยู่ในช่วงของการรับฟังหรือช่วงของการ hearing นะครับ ประเมินไหมครับว่าด้วยขั้นตอนปกติเนี่ย ตรงนี้น่าจะมีผล บังคับใช้ได้น่าจะสักประมาณเมื่อไหร่ครับ
อ่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะเร็วครับน่าจะภายใน ช้าที่สุดก็น่าจะภายในไตรมาสสองเนี่ยครับเพราะว่าอ่า ด้วยด้วยนโยบายของทางกลต.ครับเขามีมีแผนการที่จะส่งเสริมการใช้งาน พวก digital token อยู่แล้วนะครับที่เป็นลักษณะของการเอื้อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่สองทีมหลักนะครับก็คือทีมด้าน อี เอส จี ก็คือพวก Green Economy นะครับก็ทาง
ครับ
Carbon Credit เนี่ยอยู่จัดอยู่ในหมวดนี้นะครับคืออยู่ใน Green Economy นะก็อีกหมวดหนึ่งเนี่ยก็คือ Soft Power นะครับ
อืมครับ
สองอุตสาหกรรมเนี่ยครับทางกลต.เนี่ยอยู่ในนโยบายในการผลักดันนะครับเพื่อที่จะเอาตัว digital token เนี่ยเอามาแล้วก็บล็อกเนี่ยเอามาใช้เพราะฉะนั้นส่วนตัวเลยคิดว่าตัวมาตรการนี้น่าจะเกิดขึ้นได้ไวครับ
ครับ อืมครับ ทีนี้ถ้านอกจากเหนือจากเรื่องนี้นะครับ มองในภาพกว้างถอยหลังออกมานะครับ ตอนนี้ครับ ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลมีปัจจัยใดที่ต้องติดตามพิเศษบ้างครับ
นะครับอ่าถ้าถ้าเกิดในช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของนโยบาย tariff ของโดนัลด์ทรัมป์นะเพราะว่าเป็นนโยบายที่เรียกว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดการเงินนะที่จริงแล้วเขาไปป่วนที่ตลาดหุ้นนะแต่ว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าราคาบิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็จะอ้างอิงกับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยค่อนข้างมากนะครับอ่าถ้าเกิดว่าวันที่สองเมษายนเนี่ยครับทางคุณทรัมป์เนี่ยมีการประกาศนโยบาย tariff ที่ชัดเจนแล้วตอนนี้ก็จะมีการแพร่มๆออกมาแล้วนะว่าน่าจะเป็นการ tariff แบบเฉพาะจุดคือเป็นบางอุตสาหกรรมนะคือไม่ใช่ว่าจะเก็บภาษีแบบระดับสูงเนี่ยคือกวาดแบบทุกทุกอุตสาหกรรมเนี่ยครับผมว่าตลาดก็น่าจะรับรู้ข่าวดีตรงนี้นะครับแล้วก็ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยก็จะมีการปรับตัวบวกขึ้นได้ตามตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ
ครับ งั้นถามเจาะไปถึงตัวเฉพาะบิตคอยน์เลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนจะพยายาม rebound แต่ไม่สำเร็จ มองว่า
อืม
อ่าเขาเรียกอะไรนะ ขาลงจุดต่ำสุดน่าจะผ่านไปหรือยังครับ
ถ้าถ้าดูจากทางกราฟเทคนิคเนี่ยมีโอกาสส่วนตัวผมมองว่าโอกาสเกินครึ่งนะที่จุดต่ำสุดเนี่ยอาจจะผ่านไปแล้วนะครับก็คือลงมา test ตรงแนวรับเนี่ย เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เนี่ยแล้วก็อ่าก็มีการฟื้นตัวขึ้น
ครับ
นะครับอ่าตอนนี้ปัจจัยบวกที่จะมาผลักดันบิตคอยน์เนี่ยอ่าตอนนี้ตลาดก็กำลังมองครับว่าเมื่อไหร่ที่ทางสหรัฐนะครับมีการเข้าซื้อบิตคอยน์เข้า strategic reserve จริงๆนะเพราะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังเป็นแค่คำพูดนะครับว่า
ครับ
จะซื้อนะก็สาเหตุที่ราคาปรับตัวลงมาเนี่ยเพราะว่าตลาดเนี่ยผิดหวังที่ทรัมป์ก็บอกว่ายังซื้อไม่ได้นะครับ
อืม
ก็เลยเอาของเก่าที่มีอยู่ประมาณ สองแสน บี ที ซี เนี่ยที่ยึดมาจากผู้ธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยเอาเข้าไปใน reserve ไปก่อนแต่ว่าตลาดเนี่ยอยากจะเห็นการซื้อ
ครับ
บิตคอยน์ล็อตใหม่นะครับโดยรัฐบาลสหรัฐแล้วก็น่าจะได้เห็นรัฐอื่นๆแล้วก็พวก corporate บริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยครับเข้าซื้อบิตคอยน์ตามนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐเริ่มมีการซื้อบิตคอยน์เนี่ยน่าจะเป็นการทำให้ตลาดเนี่ยกลับมาคึกคักได้อีกรอบ
เพราะฉะนั้น Bitcoin ก็กำลังรอข่าวดีเรื่องที่เพิ่งกล่าวไปอยู่ก็คือเรื่องของการเมื่อไหร่จะซื้อจริงๆอยู่นะครับ
ครับ
ทีนี้ อยากให้ขอคำแนะนำครับสำหรับคนที่เพิ่งสนใจลงทุนตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลครับว่าตอนนี้เขาควรจะเริ่มต้นยังไงและมีอะไรที่ต้องเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญบ้างครับ
นะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญนอกจากเรียนรู้เรื่องของตัวสินทรัพย์นะครับว่ามีรูปแบบการเคลื่อนไหวปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการบริหารเงินในพอร์ตนะฮะหรือว่าต้องมีการทำ
ครับ
money management นะเพราะว่าอันนี้อันนี้ผมจะพูดถึงการลงทุนในทุกตลาดเลยละกันนะเพราะว่า
ครับ
พอเข้าสู่ยุคของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ตลาดมีความผันผวนหนักมากนะครับก็คือช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะสวิงแรงนะเพราะว่านโยบายเขามีการเปลี่ยนแปลงเร็วนะแล้วก็พร้อมที่จะพูดอะไรแบบฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราไม่เราไม่ไม่ไม่มีการบริหารเงินในพอร์ตที่ดีเนี่ยราคาที่มันสวิงแรงเนี่ยมันอาจจะทำให้ การอ่าพอร์ตลงทุนพอร์ตลงทุนของเราอะครับมันเกิดความเสียหายได้นะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องรู้จักในเรื่องของการวางเงินนะก็ถ้าถ้าช่วงนี้นะครับถ้าคนที่ยังไม่มีบิตคอยเลยเนี่ย
ครับ
อ่าสมมติว่าเรามีเงินมองว่าต้องต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าต้องเป็นเงินเยนนะครับก็คือเป็นเงินที่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับอย่างอื่นเลยพร้อมจะลงทุนอย่างเงี้ยนะครับก็แบ่งมาสักไม่เกินสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ลองซื้อสักครั้งสองครั้งไปก่อนนะยังไม่ต้องรีบนะเพราะว่าก็ตลาด
อ่าครับ ครับ
ยังถือว่ายังมีความเสี่ยงอยู่นะครับแต่ว่าก็อาจตัวส่วนตัวยังมองว่าโอกาสเกินครึ่งที่จุดต่ำสุดเนี่ยจะผ่านไปแล้วนั่นคือก็ทยอยสะสมจะดีกว่าครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณนเรศ เหล่าพรรณรายครับก็วันนี้นักลงทุนก็ได้ข้อมูลครบถ้วนครับมีถ้าโอกาสหน้ามีประเด็นอะไรน่าสนใจขออนุญาตทาบทามเชิญไปล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ
อ่าได้เลยครับยินดีครับผม
สวัสดีครับ